I can't seem to look away.
ครับสวัสดีในช่องครัวตัวกลมชาแนลนะครับ สวัสดียามเย็นแต่ไม่มืดนี่อากาศวันนี้ดีๆ ก็มีวันนี้มานำเสนอเมนู อันนี้ข้าวผัดปูนา นี่นี่นี่ ทำเสร็จแล้ว เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย แล้วก็นี่ฉู่ฉี่ปูนา วิธีทำก็ผมก็เอาไปเอาปูอะหักขาทั้งหมดเลย เอาไปทอดกรอบ นี่นี่เดี๋ยวตักให้ดู นี่นี่ นี่หักแล้วก็ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เอาไปทำฉู่ฉี่มา ก็วิธีทำง่ายๆครับ ผัดพริกแกงพริกแกงเผ็ดแล้ว แล้วก็ เอาปูไปคลุกแค่นั้นแหละไม่ยาก นี่แล้วก็ก้ามปูนี่ ก้ามปูต้ม เอาไว้ดูดเล่น เดี๋ยวเรามาชิมก่อนข้าวผัด ข้าวผัดปูปูนา นี่ก้ามปู อันนี้ นี่ ไข่ปู หรือสมองปูนี่อ่องปู บีบมะนาวก่อน ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะครับ เตรียมกับข้าวมา นี่บีบมะนาวหน่อยนึง นี่ มาเรามาชิมดู ข้าวผัดปูนา รสชาติจะเป็นยังไง นี่อ่องปูด้วย ใส่ไป กินข้าวพร้อมกันนะครับ นี่คำแรกอ่องปูกับข้าวผัดปู จับเบ๊ะอร่อยนะครับ มันหอมกลิ่นของไออ่องปู เนี่ยไอตัวเนี้ย ข้าวผัดก็รสชาติปกติมันได้กลิ่นกลิ่นของปู ปูก็ เอาตรงกันเชียงมันผมแบ่งกันเชียงมัน เอาไปผัดคลุกคลุกคลุก นี่ อีกคำนึง ได้ที่เลยครับ อืม นี่มาลองชูชี อืม ไม่ต้องชุบแป้งทอดนะครับ หักขาแล้วเอาไปทอดกรอบได้เลย อืม ผักนิดนึง กินได้หมดครับ ถ้าขาเล็กๆมันเวลากินมันมันจะติดคอหน่อยๆแต่อย่างนี้เรากินได้หมดแล้วครับมันกรอบทอดกรอบแล้วเราเอาขามันออก อืม ได้ครับ มันกะทิหอมกะทิ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม ครบรสครับอันนี้ทำเองนะครับ อืม กล้ามปูนา โตโตอ่า อือหือ นะ เนี่ยเราหักอย่างนี้ออก นี่ ทีนี้ก็ดูดเนื้อมันอยู่ในนี้ นี่ เห็นไหม ดูดเลย อืม เนื้อมันจะติดอยู่หน่อยนะอืมจะได้ มันก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับ มันแบบธรรมชาติเดียว รสชาติแบบดั้งเดิมธรรมชาติ มันเป็นปูไข่นะครับ อืม อืม เมนูปู อืม กรอบเลยครับ อ่องปูก็อร่อย ฉู่ฉี่ปูก็อร่อย เพื่อนๆเคยทำไหมครับเมนูนี้ผมว่าไม่ไม่มีใครเคยทำผมก็เพิ่งทำครั้งแรกอยากลองทำดูมันน่าจะอร่อย อืม ขอพริกหน่อย อืม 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 เบิ้ลสามตัวเลย อืมเมนูนี้อร่อยเลย หน้านี้หน้าปูนะครับ ฝนตกมั่งอะไรมั่ง บ้านใครอยู่ใกล้นะหามาลองทำดูครับ หักขาออกให้หมดแล้วก็ เอาไปทอดกรอบแยกก้ามมันไว้เอาไปต้มกินเนี่ย เนี่ยของผมเดี๋ยวเอาไปแทะเล่นมันใช้เวลา จำวันนี้ครับ อาหารพื้นบ้านครับนี่ ล้างล้างล้าง ขัดให้สะอาด แล้วก็เอามา ทำกับข้าวได้ ตัวหนึ่งได้สามเมนู อ่องปูข้าวผัด ข้าวผัดปูฉู่ฉี่ปู นี่ อันนี้ไม่ได้สูตรใครสูตรครัวตัวกลมเลยครับคิดอะไรก็ทำ อืม กล้ามโตๆ นี่กินยิ่งมันครับ มันเป็นรสชาติแบบ ธรรมชาติ ปูมันก็มันๆ แล้วมันปูนามันมีกลิ่นโดยเฉพาะของมันนะครับ หมดจานอีกแล้วนะ เนาะ อืมตัวโตๆสองตัว อืม กรอบ กินกับต้องกินข้าวเดี๋ยวได้โตไวๆครับ อืม อืม ต้องเติมพริกหน่อยนึง อืมปิดท้าย ปูด้วย อืม อันนี้สามเมนูรวมกันข้าวผัดอ่องปู กับปูชูชีนะ ลองทำดูครับเมนูง่ายๆใครมีปูก็ลองจัดดู มาคำสุดท้าย อืม เยี่ยม อืม เฮ้ยวันนี้เมนูปู อิ่มไปอีกหนึ่งวัน <coughs> ลองทำดูได้นะครับ ปูนาใครมีลองทำดูเอาไปฉู่ฉี่ทอดกรอบก่อนนะแล้วก็ ทำน้ำฉู่ฉี่ไว้แล้วก็มาราด ปูนี่เอาไปหมักซอสนิดนึง แล้วก็เอาไปทอด แล้วก็อ่องปูข้าวผัดอ่องปูก็แยกอ่องปู เอามาผัดกับข้าว แล้วก็ผสมไข่นิดนึง นี่ก็อร่อย ลองทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งในช่องครัวตัวกลมชาแนลแล้วก็ฝากช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากให้ทำอะไรหรือว่าชมดูคลิปจนจบ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ